สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพสวัสดีนะคะ วันเช้าวันนี้ป้าแมวก็พามาชมบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ ป้าแมวกับป้าเขียวแล้วก็พี่พรทิพย์และอีกหลายๆท่านไม่ได้หายไปไหนนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้หายไปไหนเนาะฝนมันตกแล้วก็ บอนก็ต้อง ดูแลบอนใหม่กันหมดนะคะ คือว่ารื้อฟื้นบอนใหม่เพราะว่าบอนมัน แดดมันไหม้ใบหมดเลยอันไหนที่ไม่สวยป้าแมวก็ป้าเขียวก็จับมารวมฟอร์มกอใหม่ แต่อันไหนที่สวยแล้วแข็งแรงแล้วก็เอาออกมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ป้าเขียว จัดส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งทั้งโอนและแบบปลายทางนะคะ ให้ซื้อสามกระถางขึ้นไปนะคะ บางอันก็มีห้ากระถางขึ้นไปเนาะเดี๋ยวป้าแมวจะไล่ไปทีละอย่างนะคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้างแล้วค่าส่งเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี ค่ะก่อนจะไปถึงบอนสี เพราะว่าบางท่าน เอฟ ซี บอกป้าแมวไม่เคยเอาเบอร์ป้าเขียวขึ้นหน้าจอเลย ฉันจดไม่ทันนะคะอ่าค่ะเดี๋ยวป้าแมวขึ้นเบอร์ป้าเขียวมาให้ก่อนนะคะ นี่นะเบอร์ป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ add ไลน์โทรหาป้าเขียวนะคะค่ะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบอนสีป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี อ่า ดินบางท่านป้าแมวยังไม่ได้ส่งไปนะคะ คือเมื่อวานฝน ป้าแมวมันโดนฝนเนาะเดี๋ยววันนี้ป้าแมวจะตากให้แห้งนะคะ ตากดินให้แห้งก่อนวันนี้แดดเปรี้ยงมากเลยนะคะ ตอนนี้วันวันนี้วันเสาร์นะคะ แดดบ้านป้าแมวเปรี้ยงมากเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวก็จะขอไปส่งเป็นวันจันทร์เลยนะคะค่ะป้าแมวก็ขอ ใช้ช่องทาง YouTube ของป้าแมวเนี่ยนะคะ บอก เอฟ ซี พี่น้องนะคะว่า อย่ากังวลใจไปป้าแมวกับป้าเขียวจัดส่งให้ครบทุกท่านนะคะอ่าเรื่องใบช้ำฉาที่ว่าป้าแมวไปคุยมานะคะ คุยแล้วเป็นเป็นปุ๋ยดีมากนะคะ เอฟ ซี อันนี้คือรับรองเลยว่าดีมากนะคะ ดีจริงๆ ไม่รู้ว่าคำว่าดีมากนี่คือมัน มันได้ได้ของดีไปอะค่ะ เอฟ ซี ได้ของดีไปแล้วไปทำให้บอนสีเราแล้วต้นไม้ทุกต้นนะมันจะเจริญเติบโต เพราะว่าเขามี อ่าเขาเรียกเรียกอะไรนะป้าเขียว สารสารอาหารที่ดีอะนะเออแล้วมันเป็นของป้าแมวไม่ได้บดไปนะคะคือมันเป็นหยาบมันเป็นหยาบๆไปเลยอะค่ะ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ คือมีสารเขาเรียกสารไฮโดรเจนหรืออะไรเนี่ยป้าแมวก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะ เอฟ ซี ถ้า อ่ามีสิ่งคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์มาหาป้าแมวได้นะคะ เพราะป้าแมวก็ความรู้น้อยมากนะคะ ก็ไปค้นหาความรู้น้อยนิดมาแบ่งปันนะค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่บอนด่างก่อนนะคะ บอนด่างของป้าเขียวอ่ะป้าเขียวขายต้นละหนึ่งร้อยบาท ให้ซื้อสามต้นขึ้นไปส่งฟรี ถ้าซื้อต้นเดียวมีค่าส่งห้าสิบบาท ทั้งโอนและปลายทางซื้อสองต้นมีค่าส่งห้าสิบบาท ทั้งโอนและปลายทางนะคะหนึ่งต้นก็ส่งสองต้นก็ส่งนะคะ เอฟ ซี ถ้าซื้อสามต้นขึ้นไปเลย ส่งฟรีไม่มีค่าส่งแบบโอนและปลายและปลายทางเลยนะคะ คือไม่มีค่าส่งนะคะ ขอให้ซื้อสามต้นขึ้นไปเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่บอนด่างก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะ เอาต้นนี้เลยนะคะนพเก้า นพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะลูกไม้ด่างจะมีสองต้นนะคะสองกระถางนะนพเก้าเนี่ยน่าซื้อไปไปไปปลูกเป็นรวมเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี นะป้าแมวแนะนำนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอจะสวยมากเขาจะด่างขึ้นมาสวยนะคะ เอฟ ซี ถามว่าป้าแมวถ้าโตขึ้นไปแล้วเขาจะด่างไหม เขายิ่งยิ่งอ่ายิ่งแก่ตัวไปยิ่งสร้างหัวเขาก็จะด่างขึ้นนะคะ อย่างบ้านป้าแมวมีให้ดูนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะจะพาดูบ้านป้าแมวได้นะคะนพเก้านะ ยิ่งหัวเขาลงลึกและลงใหญ่มากนะคะลำต้นเขาก็แข็งแรงขึ้นมาเขาก็จะด่างขึ้น เป็น ด่างแบบนี้แหละค่ะเขาไม่หลุดด่างนะคะ ไม่หลุดด่างนะ เอฟ ซี ไม่หลุดด่างนะคะนพเก้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะมาต้นนี้นะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ สวยมากค่ะ ลูกไม้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ ต้นนี้ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ด่างสวยๆเลยนะคะ ลูกไม้นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยมากนะคะต้นนี้นะหลอดใหม่มากระด่างแล้วจ้ะ ค่ะต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวถามชื่อป้าเขียวนะคะป้าแมวจำชื่อไม่ได้เนาะพอดีป้าเขียวออกไปข้างนอกนะคะ ถามป้าเขียวนะค่ะอันนี้ณเมืองนนท์ค่ะณเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี ณเมืองนนท์เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ หนึ่งร้อยบาทค่ะต้นนี้ณเมืองนนท์ด่างมาแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะเดี๋ยวเริ่มที่ไม้ด่างไปก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อย่าเพิ่งกดหนีอย่าเพิ่งหนีป้าแมวไปไหนนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ เอฟ ซี แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ป้าแมวด้วยนะคะ กดติดตามให้ป้าแมวด้วยจ้ะ ตรงนี้เป็นณเมืองนนท์อันนี้เป็นลูกไม้ณเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็ณเมืองนนท์นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ รักเอยนะคะรักเอยเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะหลอดใหม่มากระด่างแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ด้านนี้มาเป็นมงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมแบบนี้เลยนะคะ ด่างด่างขึ้นมาแบบนี้เป็นฟอร์มกอจ้ะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะสั่งว่าถังส่งให้ฟรีจ้ะ ตอนนี้เด็ดทิ้งไปเลยใบไม่สวยนะหลอดใหม่ออกมาแตกมาสวยแล้วนะคะ อันนี้ ลูกไม้นะคะ เป็นลายปลาคาร์ฟนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ป้าเขียวตัวนี้ชื่ออะไร ป้าเขียว หนูลืมชื่อตัวนี้ นี่นี่
เพชรมณีอ่ะไอ้โน่นนี่
อันนี้จำไม่ได้นะคะจำได้แต่ว่ามรกตนะคะนี่นะ
มันชมพูชมพูนี่แหละ
นะคะ กระถางละร้อยเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เดี๋ยวให้ป้าเขียวไปหาชื่อให้นะคะว่าแต่จำได้ว่าชื่อมรกตด่าง ด่างสวยๆนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางละเก้าสิบบาทนะคะศิลาเพชรจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ เทวกรรมนางรักนะคะ นี่ด่างเอาแบบนี้นะคะเก้าสิบบาทนะคะ นี่เป็นอุ้มทอง อุ้มทองนะคะ อุ้มทอง เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะคะซื้อสามกระถางขึ้นไปนะคะส่งฟรีจ้า แล้วหนุมานประสานกายนะคะเป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ลุ้นลุ้นลุ้นด่างลุ้นป้ายนะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มีอยู่สองกระถางนะคะหนุมานประสานกายจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ด้านนี้ สวยมากนะคะเป็นไม้ที่สวยมากเลยไม้ ไซส์แข็งแรงค่ะศิลานักปราชญ์ค่ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะมีแค่นี้นะคะศิลานักปราชญ์ของป้าเขียวเนาะอันนี้เขามีหน้าชมพูนะคะอันนี้ก็แผงเขียวมานะคะศิลานักปราชญ์แล้วก็มีติดด่างด้วยนะคะ เอฟ ซี กระถางละห้าสิบบาทจ้ะสามกระถางนะคะสามกระถางส่งให้ฟรีค่ะรวมรวมกับต้นอื่นได้นะคะรวมต้นอื่นได้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะไม่ใช่ว่าจะซื้อแต่ศิลานักปราชญ์อย่างเดียวแต่ เอฟ ซี สามารถไปซื้อบอนด่างอะไรของป้าเขียวก็ได้คือให้ซื้อสามกระถางขึ้นไปส่งให้ฟรีจ้ะนี่นะคะซื้อหลายๆราคาก็ได้แต่ส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี นะศิลานักปราชญ์ห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้ใบกลมค่ะลูกไม้ใบกลมนะคะห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยด่างแบบนี้นะคะห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะนี่ก็ ออกโทนชมพูนะคะห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ชื่อ อะไรนะ สายชนนะคะสายชนนะคะห้าสิบบาท มีอยู่กระถางเดียวนะคะห้าสิบบาท อ่ามีด้านนี้นะคะ เอฟ ซี อ่าป้าแมวอ่านชื่อเลยนะคะราคาห้าสิบบาทเนาะมีพันดาวพันดาวนะคะพันดาวแบบนี้นะคะกัดเม็ดสีมาแล้วนะคะมีสองกระถางจ้ะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะ ค่ะมีปลูกขาวนะคะปลูกขาวมีสองต้นนะคะแต่ว่าในกระถางเนี่ยมีมีสองต้นนะคะมีอยู่สองกระถางค่ะปลูกขาวนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะอันนี้เป็น ม่วงนะคะม่วงมงคลใช่ไหมพี่เขียว
อ่ะม่วง
ม่วงนะคะห้าสิบบาท เดี๋ยวไปห้าสิบบาทให้หมดก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี จะงงเนาะ
นี่อีก
ค่ะแล้วมีเอกราชเอกราชนะคะกระถางละห้าสิบบาทมีสองกระถางค่ะเอกราชนะคะ เอาเอกราชเอาไว้ตรงนี้ก่อนห้าสิบบาทเดี๋ยว จะงงอ่ะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเลย
นะคะห้าสิบบาท
อันนี้อะไร
ต้นนี้เป็นสบายนางฟ้าแผงนะคะ เอฟ ซี สบายนางฟ้าเขาแผงออกมานะคะห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะผ่าจาก อ่าต้นสบายนางฟ้าเนาะมันแผงออกมานะคะห้าสิบบาทมีต้นเดียวจ้ะ
อันนี้ก็สามสิบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ห้าสิบมาก่อนค่ะมาต้นนี้นะคะ
เออ
มาด้านนี้เลยเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ด่างลายปลาคาร์ฟนะคะ มีสองต้นจ้ะในกระถางมีสองต้นนะคะห้าสิบบาทนะคะอ่ะเราไล่ห้าสิบบาทให้หมดก่อนนะ ค่ะแล้วมาต้นนี้นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ ต้นนี้สวยมากเป็น
ด่าง
เป็นใบ ริมขอบใบเนี่ยจะเป็นออกชมพูนะคะ นี่นะคะจะกัดเป็นชมพูหมดเลยต้นนี้ของป้าแมวเคยมีแต่เขาเขาสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะมาอยู่กับป้าเขียวได้ไงเนี่ยสวยมาก
ใบกลม
มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี สองต้นนะ ห้าสิบบาทนะคะค่ะต้นนี้ ต้นนี้ติดด่างมาแบบนี้นะคะ ก็เอาไปลุ้นด่างนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะมีต้นเดียวเนาะห้าสิบบาทนะคะ เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองนะคะ นี่นะ ค่ะแล้ว แล้วมาเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่เป็นลูกไม้ฟอร์มกอนะคะ ใบไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ในกระถางมี มีสามต้นนะคะนี่เนาะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาท สามกระถางส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะหนึ่งร้อยบาท เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทรหาป้าเขียวได้เลยนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของอสงไขยนะคะ นี่นะ เหมือนพญานาหมื่นเลยนะคะต้นนี้นะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มคอจ้ะนี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่าง เอ้ยไม่ใช่ด่างขออภัยค่ะ เหมือนเหมือนสีมหาโพธิ์นะคะอันนี้เหมือนสีมหาโพธิ์เลยนะคะ
อันนี้ อ่าสวย
นี่นะ มีสองต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อันนี้อันนี้อยู่ส่งฟรีแล้ว
ส่งฟรีสามกระถางส่งฟรี
สามกระถางค่ะ
อืมสามกระถางส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นบอน บอนสวยค่ะ เป็นเป็นอ่า ขอบใบเขาจะกัดเขียวเขียวออกมานี่แบบนี้นะคะ เอฟ ซี แล้วกลางใบ ใจกลางใบจะเป็นสีขาวจุดแดงนะคะ สวยมากนะคะ มีสองต้นนะคะ ต้นนี้นะสองต้นค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ต้นนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตกับธาตุบางแก้วนะคะ ฟอร์มนี้นะคะนี่นะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นนะคะ ลูกไม้สยามนฤมิตกับธาตุบางแก้วจ้ะ นะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ ต้นนี้ยิ่งสวยนะคะ แต่ว่าเป็นเขาเป็นแผงเขียวออกมานะคะ แผงเขียวจ้ะ ต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ แต่แผงเขียวนะคะ เอฟ ซี แผงเขียวนะคะเขามีโอกาสด่างนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสองต้นนะคะ ถึงสามต้นแล้วเนาะนี่เนาะหลอดใหม่ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แทงแทงลูกมาแล้วนะคะ เอาไปลุ้นด่างนะคะ สวยมากนะคะมณีล้อมเพชรแผงเขียวนะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะได้ไปสามต้นค่ะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ เอฟ ซี ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะค่ะต้นนี้นางวาลี นางวาลีนะคะ วาลีเนี่ยเราเป็นบอนเก่านะคะ นี่แล้วอยู่ในตับสงกรานต์ด้วยนะคะ ใช่ไหมอยู่ในกับพระอภัยมณีขอขอโทษจ้ะ
รังวลี
นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ นางวาลีนะคะ มีสองฟอร์มกอนะคะ มีสองฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอใหญ่ๆเลยค่ะ นางวาลีนะคะสามต้นขึ้นไปส่งฟรีค่ะ ต่อมาต้นนี้นะคะ เอฟ ซี เพชรสุวรรณโชตินะคะ แผงเขียวนะคะ แผงเขียวนะ อยู่ในกระถางนี้บึบบึบแบบนี้เลยนะคะ กอแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเพชรสุวรรณโชคนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะ นี่นะคะ ออกด่างมาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ออกด่างแบบนี้นะคะ เขาโตไปเขาน่าจะกัดด่างมากกว่านี้นะคะ สวย ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสามต้นจ้ะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของมีนานุชนะคะ ลูกไม้มีนานุชนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ทุกกระถางเป็นฟอร์มกอหมดเนาะ นี่นะคะ ลูกไม้มีนานุชนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้า ต้นนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ นี่โอ้ยสวยมากนะคะ นี่ ต้นนี้ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงเลยนะคะ มีสองต้นนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ นี่นะ สวยมากค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเป็นฟอร์มกอนะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะ นี่เอาถ้าชอบโทนไหนก็เลือกเอาได้นะคะ นี่โทนแบบนี้ป้าแมวก็ชอบค่ะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยมากค่ะ นะแล้วต่อมาเป็นจอมทัพไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะป้าเขียวขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ นี่ออกดอกแล้วนะ นี่นะ มาดอกแล้วนะ มีสองกระถางนะคะ จอมทัพนะคะ ไซส์แม่พันธุ์เนาะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ผีเสื้อสมุทรร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ต้นต้นเดียวนะคะ เป็นฟอร์มกอในกระถางมีสามถึงสี่ต้นนะคะ มีสองกระถางนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะ แล้วต่อมาเป็นเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านขายให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ซื้อกระถางเดียวก็ส่งฟรีนะคะ เพชรพันล้านเฉพาะเพชรพันล้านนะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เพชรพันล้านนะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นทับทับทิมชมพูนะคะ เป็นบอนเก่าเราเนาะ ทับทิมชมพูนะคะ นี่นะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ทับทิมชมพูนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ เยอะมากนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีไม้ป่าก้านดำ โอ้โห ได้ได้พระนครเนี่ยนะคะ เนี่ย โอ้ยอันนี้มันกำลังแทงหน่อขึ้นมา ได้พระนครไปอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่นะ พระนครนะคะ ได้ไปอีกหนึ่งต้น แล้วไม้ป่าก้านดำเป็นฟอร์มกอแล้วสร้างหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าเขียวจะไปเอาออกนะ ติดไปอย่างนี้นะ นี่นะ เอาดิน เอาดินเอาดินเออเอาดินมาใส่ด้วย
แถมไปในตัว
เป็นพระนครนะคะ
อืม สวยจัง
มาด้านนี้ค่ะ เป็นนางไหมค่ะ นางไหมนะคะ นางไหม อันนี้
สามสิบ
โอ้โห นี่ผสม ผสมหลายอย่างเลยนี่นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ นางไหม ที่นี่น่าจะผสมเศรษฐีพันล้านนะคะนี่นะ เป็นนางไหมนะคะ ผสมไปเลยนะคะ นี่ หลายต้นมากนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทนะคะ
มีสอง
ค่ะนี่นางไหมอีกกระถางนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะ แล้วมาด้านนี้นะคะ เป็นกวนอูนะคะ กวนอู ห้าสิบบาท ค่าจัดส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ค่ะ แต่ละแม่
อืมแต่ละแม่กุสุมา
แต่ละแม่กุสุมา ถ้าจันทาจะชมพูมากกว่านี้
อ่า
เออนี่ต้องสังเกตดูที่ใบจันทาอยู่บ้านหนูป้าเขียว
อ๋อ อ๋อ
ต้นนั้นอ่ะ อันนี้แต่ละแม่กุสุมานะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ห้าสิบบาทนะจ๊ะ
อืมนั่นก็แต่ละแม่ กุสุมจันทามาเอกุสุมาเหมือนกัน
ใช่อ่ะอืม ค่ะ แต่ละแม่กุสุมา อันนี้บวก อ่า
จันฉาย
จันฉายนะคะ
สองก็สองต้นนะกระถาง
ห้าสิบบาทจ้ะ จันฉายหรือไก่แก้วไพฑูรย์อาจจะต้นเดียวกันนะคะเนี่ยนะคะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์นะคะ อันนี้เป็นบอนกาบสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมีกระถางเดียวจ้ะห้าสิบบาทนะคะ ค่ะต่อมาด้านนี้เหลืออีกกระถางหนึ่งนี่นะคะ อันนี้โอ้โหมีฮกหลงคู่กับนางไหมนะคะก็เอาไปห้าสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะถาดนี้ห้าสิบบาทหมดนะ ทุกถาดอ่าแล้วต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นสามสิบบาทแล้วนะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้ราคาสามสิบบาทนะคะห้าต้น ซื้อห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีค่ะนี่นะคะสามสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นะป้าแมวพาชมนะลูกไม้สวยๆ เอฟ ซี สามารถวิดีโอคอลหาป้าเขียวได้นะคะนี่นะ ใบทรงใบเขาสวยทุกต้นนะคะกระถางละสามสิบบาทจ้ะห้าต้นส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะนี่นะคะเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี เอาไปปลูกเอาไปปลูกรวมฟอร์มกอได้เลยนะคะหรือว่ารอให้เขาต้นใหญ่กว่านี้หน่อยนึง ก็ ปลูกรวมฟอร์มกอได้นะคะนี่นะ บางอันก็เป็นทรงรูปถ้วยแบบนี้เลยนะคะมีมดแดงติด เดี๋ยวเอาออกให้นะคะธรรมดาเนาะแดงก็ติดมานะคะ นะต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยต้นนี้มีชื่อไหมเนี่ย นี่นะคะลูกไม้สวยๆเลยนะคะ
ลง
เอฟ ซี ป้าแมวพาชมนะคะ อันนี้อะไรไม่รู้
นาลาย พระนารายณ์ติดมา
พันธุ์อะไรใช่ไหม
นี่จะหนุมานหนุมานอะไรเนี่ย
อ๋อ
หนุมานออกศึกนะ
หนุมานออกศึกอ่ะมีกระถางหนึ่งเอารวมไปด้วยนะคะในราคาสามสิบบาทนะคะอ่า
บางกระถางก็มีไม้มีชื่อ
แล้วมีหนุมาน อมพระพานี่นะคะ อันนี้ก็เป็นชาละวันนะคะ เอฟ ซี ชาละวันนะคะ อันนี้ก็ติดใบ นี่นะคะเป็นลูก
ศิลานักปราชญ์
นี่นะคะ เป็นลูกไม้สวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะ
บางตัวอาจจะด่าง
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยป้าเขียว
เพชรเมืองนนท์เอยสุวรรณเพชรสุวรรณโชติหรือเปล่า
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ป้าเขียวไปดูชื่อในไลฟ์ที่แล้วก็แล้วกันติดชื่อเลยเขาด้วยนะนี่นะคะราคาสามสิบบาท เอฟ ซี มันก็เป็นลูกไม้นะคะสวยๆทุกต้นเลยเนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี สามสิบบาทนะคะสามสิบบาทสวยๆหรือ เอฟ ซี จะสั่งป้าเขียวเอาห้ากระถางคะเค้ากันไปก็ได้นะคะสวยทุกต้นนะคะไม้ป้าเขียวนะคะแข็งแรงทุกต้นจ้ะ เพราะป้าเขียวเขาไม่ได้ใส่ตู้เลยนะไว้นอกตู้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ค่ะราคาสามสิบบาทห้าต้นส่งฟรีนะจ๊ะ ค่ะมีนางรากสดเนี่ยไซส์นี้นะคะ เอฟ ซี ไซส์นี้นะ สามใบกำลังแทงหลอดขึ้นมานะคะแต่ด่างสวยนะคะป้าเขียวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะเนี่ยนะคะ เป็นบอนป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ป้าเขียวเขาเลี้ยงนอกตู้หมดเลยนะคะ ไม่ได้ในตู้ที่ว่า
มันยุบ
ในตู้อะคือป้าเขียวเขาตัดตัดตอมันทิ้งไปเนาะก็เอาไปอบไว้ก่อน แต่ตอนนี้ตู้มันมันพังหมดเลยนะนี่นะเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะ คือฝนกระหน่ำลงมาแล้ว ลมมันก็พัดโยกนะคะป้าเขียวก็เลยเอาต้องเอามาไว้นอกตู้เนี่ยนอกตู้เนี่ยสวยนะคะ เอฟ ซี เป็นนี่นะคะนี่ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ย
โดนฝนแล้ว
ป้าเขียวเขาตัดตัดทิ้งไปเนี่ยเขาก็เริ่มแทงหน่อมาแล้วนะคะ
สดใส
เนี่ยคือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรต้นอะไรค่ะเนี่ยถ้ารอให้มันมันเป็นฟอร์มกอหมดเลยนะคะป้าเขียวก็จับหัวใหญ่ๆจุ่มจุ่มไปเลยนะนี่นะคะ เป็นแบบนี้นะนี่ก็เนี่ยสวยมากนะคะเนี่ย คือเป็นถ้า เอฟ ซี จะซื้อก็วิดีโอคอลหาป้าเขียวได้นะคะ คือมันแข็งแรงหมดแล้วค่ะบอนนอกตู้นะคะ นี่เนาะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็ชื่อ กิมิทาเทวีมั้งเนี่ยอันเนี้ยน่าจะใช่อ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูของหนูก่อนว่ามันเหมือนแต่มันเป็นบอนเก่าอ่ะป้าเขียวตัวเนี้ยนะ
อืมอืมได้มาก็ไม่ไม่
นะ เป็นฟอร์มกอเลยน่าจะใช่มิกิมิทาเทวี
มันเสียดาย
เห็นไหมคะนี่นางเสือดาวป้าเขียว ขายไหมเนี่ยฟอร์มกอเบ้อเร่อเลยป้าเขียว
ขาย
เท่าไหร่เนี่ย อืมใหญ่มากเอาร้อยหนึ่งเนาะ
ร้อยห้าสิบนั่นแหละรวมส่งเออ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีนะคะนี่นะนางเสือดาวนะนี่ต้นนี้นี่
แต่ละแม่กูส่ง
สวยมากนะคะ เท่าไหร่เลย ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้
ก็ร้อยห้าสิบรวมส่งอืม
ร้อยห้าสิบนะคะ ที่ป้าแมวพา เอฟ ซี มาดูเนี่ย เอฟ ซี ไม่ต้องอ่ากังวลใจนะคะป้าแมวของฉันไม่ขึ้นเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยป้าเขียวเขาก็ทิ้งทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะหัวหัวบอนนะคะป้าเขียวก็ทิ้งไว้นะคะนี่ อันนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนี่อันนี้ นางไหมนะคะเนี่ยก็เกิดมาได้ใบเดียวนะคะเดี๋ยวเขาก็จะสวยค่ะ
ใช่เดี๋ยวไปแรก
แม้กระทั่งบอนใบไผ่เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ยบอนใบไผ่ แกก็ตัดตัดหัวจุ่มจุ่มจุ่มไว้ไม่รู้ว่าหัวอะไรต้องหัวอะไรก็ไม่รู้คือจำไม่ได้เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ย เขาก็เริ่มโผล่แทงแทงหลอดมาให้เราแล้วนะคะเนี่ยนะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาให้เราสวยมากค่ะ
ไก่ตัวนี้สวยมากเลยสี่หลอด
นี่นะ อืมนี่ลูกไม้ไก่เห็นไหมคะ เอฟ ซี ลูกไม้ไก่สวยมากค่ะ ในกระถางก็มีหงเหินไปด้วย
สามสี่หลอด
ไม่รู้อะไรต้นอะไรป้าเขียวเขาจิ้มรวมไปเลยเท่าไหร่ต้นนี้ป้าเขียว
ร้อยห้าสิบรวมส่ง
ร้อยห้าสิบนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบเนาะเนี่ยเนี่ยดูสิชายชนป้าเขียวก็
ฟอร์มกอ
ดู เลี้ยงธรรมชาติค่ะ เอฟ ซี เราเลี้ยงธรรมชาติกันนะคะไม่ได้ ถามว่าป้าป้าแมวกับป้าเขียวก็มีตู้เดี๋ยวดูตู้ของป้าเขียวสิคะ เอฟ ซี ดูมันมันไม่มันไม่ได้เป็นตู้เลยนะคะนี่นะ
ขาดแล้ว
ขาดขาดโล่งๆเพราะว่าลมมันตีหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ตีหมดเลยตู้ของป้าเขียวนะคะ เนี่ยก็เลยต้องเอามาไว้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ไว้แบบนี้นะคะเนี่ย อืมนี่นะคะป้าแมวพาชม สวนป้าเขียวนะเนี่ย คือปล่อยแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะมันล้มหมดเลยลมลมตี เนี่ยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยลมตีหมดเลยป้าเขียวมาปักตรงนี้นะเดี๋ยวไก่มากินหมดเลยเนี่ยเนี่ยล้ม เห็นไหมคะเขาก็กำลังแทงแทงขึ้นมาให้เราสวยๆเดี๋ยวเวลาบอนสวยแล้วป้าเขียวก็ จะเอาไปขายให้ เอฟ ซี นะคะคือว่าแบบนี้เขาแข็งแรงเนี่ยดูสิต้นนี้ เกิดด่างขึ้นมาอีกนะคะเนี่ยคือเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงธรรมชาติค่ะ เอฟ ซี บอนเลี้ยงธรรมชาติเขาจะแข็งแรงนะคะเนี่ยนพเก้าเห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะเนี่ยด่างเห็นไหมคะอยู่นอกตู้ก็ด่างไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ด่างนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ซื้อไปอ่ะบางทีต้นไม้เขายังยังเล็กอยู่แต่ว่าให้ให้อบไว้ก่อนนะคะให้อบไว้ก่อนอย่าเพิ่งว่าเสร็จปุ๊บเอาจะซื้อแล้วคือพักฟื้นเขาไว้แล้วก็ อย่าเพิ่งเอาไว้นอกตู้ค่ะอบเขาไว้ให้แข็งแรงก่อนแต่อันเนี้ยไม้ของป้าเขียวอ่ะเขามีหัวสร้างหัวใหญ่แล้วนี่นะคะมันยุบไปเขาเกิดมาใหม่ก็ด่างแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี จ๋านี่นะคะป้าแมวพาชมบอนป้าเขียวเนาะ ตู้พังนะคะตู้พังอุ้ยกอนกวนอิมกอนนี่สวยจังเลยป้าเขียวเท่าไหร่เนี่ย อืม เอฟ ซี ดูสิหนาบึกๆแบบนี้เลย สองร้อย สองร้อยนะคะ เอฟ ซี สองร้อยนะนี่นะคะ นี่นะคะ อืม
เป็นลูกไม้ไก่แต่ยังไม่ค่อยกัดสี
อืม แบบนี้เป็นพวกลูกไม้ไก่ของป้าเขียวนะคะยังไม่กัดสีนะคะนี่ถึงเป็นถึงว่าจะเป็นไม้สีเขียวๆแบบนี้ เอฟ ซี เวลาโตขึ้นไปแล้วอ่ะเขาจะสวยมากนะคะนี่นะนี่ก็เกิดออกมาด่างนะคะเนี่ย
ก็รอกัดสี
ด่างนะคะคือว่า เดี๋ยวเขาก็กัดสีแต่ว่ารอเวลานิดนึงนะคะเอฟซี
รอ ไม้ไก่จะช้าหน่อย
ค่ะ เอฟ ซี ก็เลี้ยงบอนสีของเราอ่ะมันสวยทุกต้นนะคะเห็นไหม ป้าเขียวก็ทำเหมือนป้าแมวเลยค่ะป้าแมวบอกป้าเขียวก็มาทำมากนะคะเอาหัวจุ่มจุ่มจุ่มไปแบบนี้ค่ะนี่เขาก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะจ๊ะนี่เป็นหนุมานเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาจับรวมใส่กระถาง เป็นกระถางใหญ่ๆ เนี่ยนะคะ แล้วเวลาโตขึ้นมาเขาจะสวยเนี่ยนะคะนี่อันนี้ป้าเขียว
นี่ก็เริ่มกัดสี
ป้าเขียวรวมฟอร์มอันนี้ป้าเขียวใส่แล้วนะคะเนี่ยสามต้นสี่ห้าหกต้นก็จะไปก็จะแบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปแบบนี้นะคะคือไม่ไม่แยกนะคะไปแบบนี้เลย เอฟ ซี ก็จะยกกระถางไปแบบนี้เลยนะคะแต่อันนี้ยังไม่ขายนะคะรอให้ ให้ต้นเขาใหญ่ก่อนหรือ
กัดสีก่อน
เอฟ ซี จะรับ ก็รับได้นะคะโทรหาป้าเขียวได้เลยนะคุยกันเอานะคะก็ขอชมสวนป้าเขียวนะคะอ่า ป้าแมวกับป้าเขียวก็ไม่มีอะไรละค่ะก็มีเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้นะคะให้ เอฟ ซี ดูนะคะตู้พังหมดนะคะเห็นแบบนี้เห็นนะคะมีผ้ามาปิดก็คือให้ร่มเขาเนี่ยค่ะ เอฟ ซี จ๋าเนี่ยนะคะอืม นี่นะคะนี่มันพังหมดเลยนะคะนี่พัง ฝนเขาก็หนำแรงมากนะคะ เอฟซีเนี่ย
ฝนตกสองวัน
น้ำเนิ้มหมด ต้องต้องทำใหม่นะคะ
นี่ก็สวย
อืม
ลูกไม้
ลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้ก็สวยนะคะโทรหาป้าเขียวได้นะ
อืม นี่ก็เหมือนกันนี่ก็
จ้ะ
น่ารัก
อืมฟอร์มน่ารัก
ไม้จุด ใบกลม
หนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นเป็นบอนใบกลมนะคะเนี่ยสวยสวยค่ะ แม่ก็พามาดูโรงเรือนป้าเขียวเนี่ยที่แรกมันก็ดีเห็นไหมคะ เอฟ ซี โวหมดเลยนี่นะคะให้ดูของจริงนะคะเนี่ยมันมันขาดค่ะนะนะคะช่วยป้าเขียว เอฟ บอนสีหน่อยนะคะ เอฟ ซี ลมลมแรงมากนะคะสองวันนี้ลมแรงมากนะ ค่ะนะนะคะ เอฟ ซี ดูด้านนี้นะคะเนี่ยป้าเขียวเขาก็ใส่จุ่มไว้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมมัน ไม่รู้อะไรมากนะคะเนี่ยเลยมันเป็นด่างตัวนี้อืมน่าจะชื่ออะไรนะเพชร เพชรอะไรนะป้าเขียวหนูก็ลืมอีกแล้ว ไม่ใช่เพชรสุวรรณโชติหรอก เออเพชรเมืองนนท์นะคะเนี่ยที่ด่างแบบนี้นะคะด่างแบบนี้เพชรเม็ดเพชรเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี นี่ดูนะคะมันด่างแบบนี้นะ เอฟ ซี จ๋านี่นะคะ ป้าเขียวขายนะคะเนี่ยนะสามต้นนะคะ ขายให้อยู่ที่เอาร้อยห้าสิบพอเนาะป้าเขียวอืมร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าใครจะรับต้นนี้นะเนี่ยเลี้ยงกลางแจ้งเลยนะคะ เอฟ ซี เขาก็ด่างเขาก็ไม่เป็นไรนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาแข็งแรงจ้ะนี่นะคะ เอฟ ซี ดูนะคะความด่างของต้นไม้ไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงในตู้อบแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าทำไมถึงต้องไปเลี้ยงในตู้อบเพราะว่าอันนี้ของป้าเขียวว่าเขาสร้างหัวแข็งแรงแล้วแล้วเนี่ยเขาเพิ่งแตกหลอดออกมาใหม่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะหลอดออกมาใหม่หลอดเดียว อ่าบางท่าน ที่ซื้ออย่างป้าเขียวป้าแมวไปอ่ะต้น ต้นสักสามสี่ใบนะคะแต่เขาด่างแบบนี้ เอฟ ซี ต้องอบนะ สามถึงสี่ใบคือต้องอบนะคะแต่นี้ของป้าเขียวเนี่ยคือเลี้ยงกลางแจ้งเลยนะคะอันนี้คือมัน มันฝังหัวมาไว้แล้วไงคือก่อนนู้นเราซื้อบอนด่างมาแล้วมันมันยุบไป
ค่ะ
เราไม่รู้อะไรเราก็
ตอนนี้มัน
ตัดตัดทิ้งแล้วก็มา <laughs> จุ่มจุ่มรวมกันอ่ะ
ตอนนี้มันมันสามารถอยู่นอกตู้ได้
เออก็ป้าแมวก็ป้าเขียวก็ไม่รู้เป็นบอนอะไรบ้างนะคะนี่เนาะก็มารวมแบบนี้นะคะ เอฟ ซี พาดูเนาะอันนี้ก็เป็นแววมายุราเนี่ยค่ะแววมายุราด่างสวยนะคะนี่นะ นี่นะคะมี ต้นเดียวต้นนี้ก็เอาไปห้าสิบบาทขายให้นะคะแต่มีหลอดมีใบเดียวนะคะ ด่างนะนี่ป้าแมวก็ไม่ใช่ว่าจะเชียร์ขายหมดแต่ทุกอย่างคือว่า เรามาคุยถึงความแตกต่างของบอนสีแล้วเขาโตมาเขาจะสวยทุกต้นค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยนะคะนี่นะนี่ก็เป็นหนุมานกำลังแทงขึ้นมาเลยนะคะนี่นะนี่หนุมาน
ใบใหญ่มาก
เอออันนี้หนุมานเข้าเฝ้า
ใบใบห้านิ้วแล้ว
หนุมานเข้าเฝ้านะคะนี่นะคะ ต้นนี้ป้าเขียวขายให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเข้าเข้าเฝ้านะต้นนี้เข้าเฝ้าจ้ะ นี่นะคะ ไม้ไม้เนี่ยสร้างหัวหมดแล้วนะคะที่ออกนอกตู้แบบเนี้ยนี่นะคะป้าแมวพาชมเลยนะ เอฟ ซี อืม ของป้าเขียวก็ไม่แพ้ป้าแมวนะคะเนี่ยเพราะว่า แต่ละกระถางแบบเนี้ยที่ปล่อยปล่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เกิดหัวขึ้นมาเองจ้ะสวยทุกต้นจ้ะ
เรือนหลวงเนี่ยต้น
อืมไม่แน่ใจนี่ดูต้นนี้สิ เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่ด่างเห็นไหม อ่าเอ๊ะต้นนี้มันชื่ออะไรนะพญากำพุดไหม
ลำไผ่ปะ ลำไผ่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนพญากำพุดอ่ะนี่นะคะด่างนะคะ เอฟ ซี ด่างนะในนี้ ในเอาเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลยนี่นะคะนี่นะนี่นี่ป้าแมว
ไม้มันมีหัวแล้ว
ไม้มันสร้างหัวแล้วนะนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแมวให้ดู นี่นะนี่เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ย นี่นะคะ อยู่ในกระถางนี้หนึ่งต้นสองต้น ได้สามถึงสี่ต้นนะคะนี่นะ นะอ่ะต้นนี้เอาไป เอาไปร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันนะคะนี่มันอยู่ธรรมชาตินะคะ เอฟ ซี แข็งแรงไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะไปอบอีกไหมไม่ต้องอบแล้วค่ะหรือ เอฟ ซี จะอบให้เขาแตกหลอดใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะหรือจะวางแบบนี้เพราะป้าเขียวเขาวางไว้ธรรมชาตินะคะ เอฟ ซี ไม่ได้ รดน้ำไม่ได้อะไรเลยเนาะนี่นะคะ อืมอืมสวยมาก ไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวป้าแมวก็แช่ไปตรงน้ำหน่อยเพราะบอนบอนคนสวยกำลังกำลังแทงหลอดมาสวยมากค่ะเราไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย <laughs> ถ้าขายไปถูกๆค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะชอบ แบบไหน ของป้าเขียวก็โทรหาป้าเขียวได้นะคะ สวยมากค่ะ สวยนี่อ่ะเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งป้าแมวชอบแบบนี้โทนแบบนี้ นี่นะคะ นี่เป็นอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้อ่ะขออนุญาตหยิบหน่อยอืม นี่ รากเต็มเลยนะคะ นี่ เนี่ย ใหญ่แล้วก็นี่นะคะ ด่างด่างแบบนี้ค่ะ มีดอกแล้วนะคะ นี่ ต้นนี้ เอฟ ซี จะซื้อของป้าเขียวก็ซื้อได้นะคะต้นนี้นะเอาหนึ่งร้อยบาท นะคะหนึ่งร้อยบาทนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ สามารถเอาไปทำจำนวนได้แล้วนะหนึ่งร้อยบาทนะนี่ขายให้นี่ดอกต้นนี้น่าจะน่าจะได้แล้วมั้งเขาอาจผสมตัวเองก็ได้นะเขาผสมตัวเขาเองได้นะป้าเขียว อ่ะเอาวางไว้ที่เดิมก่อนนะคะนี่นะสวยมากค่ะด่างลายปลาคาร์ฟนะคะสวยๆค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะโทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะสวัสดีจ้า